จ้าจ้ายายจ๋าโอ้ยน่ารักที่สุดเลยจ้าจ้าเสร็จแล้วเสร็จแล้ว เดี๋ยวนางจะทาแป้งให้นะคะ ทาแป้งเช็ดตัวแต่งตัวให้นะ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ได้แปรงฟันนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอ่ะแปรงฟันให้ยายก่อน มามา จะได้ร้องเพลงให้ยายฟังด้วยนะคะ เพลงอะไรดีอ่ะบุพเพสันนิวาสบอก บุพเพสันนิวาสบอกยายบอกเอาเด้อเดี๋ยวนางจะ นางจะร้องหรือนางจะดำน้ำให้ฟังเนี่ย เอาดูนะดูนะอ่ะแปรงฟันก่อนนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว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 เอาเอาปากก่อนเอาปากอืมล้างแบคทีเรียก่อนใจยายจ๋าเออ อืมเก่งมากเก่งมากอืม เมื่อคิดให้ดีโลกนี้ประหลาด บุพเพสันนิวาส ที่ประสาทความรักพิรม คู่ใคร คู่เขา รักยังคอยเฝ้าชม คอยพิรม เรื่อยไป ขอบน้ำขวางนาขอบฟ้าขวางกัน บุพเพ ยังสรรประสบ ให้ได้พบสบรักกันได้ ห่างกัน แค่ไหน เขาสูงบัง กันไว้ รักจึงได้ บูชา นี่ อาบน้ำอาบน้ำเสร็จแล้วเช็ดตัวมามา ความรักสดใส รักไม่มีพรมแดน รักไม่มีศาสนา จ้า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 เสร็จแล้วจ้ายายจ๋า แม้นใคร บุญญา ได้ครองกันมา ลมลิขิต พาชื่นใจ รักเหมือนโคทึกที่คึกพิโรธ ความรักเช่นนั้นให้โทษ จะไปโกรธ โทษรักไม่ได้ ไม่ใช่ บุพเพ สันนิวาสแน่ใส รักจึงได้ แรม รา โอ้ย ยายจ๋า ความรัก ศักดิ์ศรี รักไม่มีพรมแดน รักไม่มีศาสนา แม้นใคร บุญญา ได้ครองกันมา พรหมลิขิต พาชื่นใจ รักเหมือนโคถึก ที่คือพิโรธความรักฉะนั้นให้โทษ จะไปโกรธ โทษรักไม่ได้ ห่างกัน แค่ไหน เขาสูงบังกันไว้ รักจึงได้ บูชา ว้าย เอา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 เสร็จแล้วเสร็จแล้วยายจ๋านางทาแป้งให้เสร็จแล้วเดี๋ยวนะ เราใส่กางเกงกันนะคะ แต่งตัวสวยๆกันนะ โอเคแล้ว จ้ะจ้ะจ้ะแต่งตัวสวยๆให้คุณยายเจ้าขาก่อน อืม เดี๋ยวนะเราออกไปข้างนอกเราจะได้ไม่อายเขานะ นะคะยายจ๋า สีชมพู อืม สีชมพูฟ้า มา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 จ้ะเนาะ โอเค มามาจ้ะมาใส่เสื้อกันนะคะ อืมน่ารักที่สุด